จอบเขาอีกแล้ว ไปจอบเขาสองเทื่อสามเทื่อเพิ่นถามว่าหลานอยู่ไส ขวัญแม่จะกลับบ้าน
Va?
Prata ขวัญพินโอกะแฮม
Jag vill åka hem, jag vaknar sen. Jag vaknar.
Hon vill vila, hon trött.
Jag vaknar klockan tre i natten.
Ja.
Jag vet inte varför.
อย่าลืมสมบัติอาจารย์เป้สองใบวันนี้นะ
Jag, jag vaknar tre i natten och sen ingen sova, ingen somnar. Men jag tänker vad jag jobbar, men eh, inte jobb.
Hon vaknar fel, hon tror hon ska åka jobb jävla vakna klockan tre.
Kan inte somna igen.
Varje dag hon ska åka jobb till klockan fyra. นอนตื่นตีสามลง ข้าว
Tomorrow så.
ฮะ
Tomorrow.
Hon vaknar fel, hon tänker fel dag.
Idag,
Ja.
ก็เริ่มดอก
jag tänker vad.
Ja, idag, men
เอ
Ja,
อ
idag.
tomorrow.
Idag jag tänker vad åka jobba, men jag vaknar klockan tre i natten, men
ตื่นตีสามลงข้าวว่าเจ้าของสิบเอ็ดงาน
nu glöm bort vad idag, nej, inte jobba.
เป้อยู่ห้องนอนฉันด้วย เป้เล็กน่ะ
And tomorrow?
Tomorrow inte jobb. Hon jobbar bara måndag till fredag.
Nej.
Ja, ja.
Men hon glöm hon tänker vad idag det var dag.
Ja, I know.
Det kan glöm.
ถามเขามืออื่นหน่อยมืออื่นเขาบ่ไปเขานอนหลงมือ กินอยู่ผู้เดียวเอาโลดเอาที่สบายใจ
What?
เอ๊ะ
แกพูด
อะไรนะ
หาหา
อะไร
อุ้ยหนูไม่ได้เอาลงจากรถพูดให้แกพูด
เออเออ
มาหา
กูก็เป็นบ้าเนาะกูบ้าก็ผัวอีก
มอง มองหา
<laughs> จะแต่งแก้วว่า hon har väska men har väska hon har lämnat i bilen.
Bilen.
Jag sa glöm du inte väska en andra.
Jag vaknade åka till jobba klockan fyra i natten, men gå.
คิดว่ามึงกลับไปมึงจะได้นอนเหรอ มึงอย่าลืมดิ มันมีลาวอยู่ ลาวกับพม่านมึงอีก ลูกสาวมึงอยากแต่งคริสต์มาสนะในห้อง มึงคิดว่ามึงจะได้นอนเหรอ เขาดูหนังไม่จบเหรอ
หลังไม่ได้ ยัง
อ๋อน่ะกระถากรสนะสุเทือนบ่เห็นเขาเบิ่งหนังวันนี้เขาเบิ่งหนังบ่ทันได้จบ อากาศนะ
What is?
ลบห้า
มิน
Hennes Gärna henne
มิน
henne mobil.
Ja, ja.
Tacka.
<laughs> โอ้ย กูว่ามันเด็กคู่อยู่ในเฮือนมันจะเป็นสอคู่กับนักเรียนมันนี่ Skål
Skål.
ที่โลด เอาโลด เอาที่สบายใจจ้ะ บ้านแม่น้อยค่ะน้องขวัญมาจัดให้กับแม่พินเนาะค่ะเนาะก็สิประมาณนี้จ้า ต้นคริสต์มาสนี่ แม่น้อยไปซื้อมาเพราะว่าปีนี้เนี่ยจัดให้ย้อนหยังหัว ปกติมันสิมีต้นคริสต์มาสต้นสดเนาะแต่ว่าปีนี้เซาแล้วเซาเฮ็ดแล้วก็เลยสิซื้อชุดนี้มาไว้ พอ พอมันหมดเวลาเราก็ใส่ถุงดำใส่กล่องมันกลับคืนเราก็เอาลงไปไว้ในห้องเก็บของข้างล่าง ปีต่อมาเราก็เอาถุงดำมากางก็อยู่ลักษณะจั่งซี้โลดหั้นนะเราบ่ต้องมาตกแต่งอีก คือว่าบ่ต้องมาแพ็กของแพ็กหยังให้วุ่นวาย อันนั้นก็คือของขวัญสิจับฉลากกันในวันคริสต์มาส สองกล่องนั้นของแม่น้อยกับของพ่อใหญ่ห่อไว้แล้ว แต่ว่าข้างล่างก็สิเป็น ของขวัญของน้องขวัญให้เป็นของขวัญวันเกิดแม่ไหย่น้อยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆ Säg hej då ขวัญ Hon på dalen nu
Ja. Hej då. Kom då.
อันยามยามนั่นแล้วก็ไปจอบแต่เขา ขวัญอยู่ไสนี่เพิ่นว่าเอ้าเขาก็อยู่เตียงสันหั่นนี่ ฮักหลายเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่ด่าเลยบ่หายเด้เลยไป
Hallå.
Jaha. Hem och vila.
ไอ้นั่นน่ะอะไรนะไอ้จะไปติดราววันนี้เลยเหรอ
ติดวันนี้ก็ได้
ติดก็ไม่ได้แกโอ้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  หามึง เลย
Jag full. Jag full.
Ja,
ดูดิกา
ja.
เออ ดูดิก้ายอด
ดูดิกา แมนฟินฟูล
Ja.
บาลันได้ยินแต่ไป
Nej.
ถามเขาอีกมื้ออื่นเขาหยุดอยู่บ่หยุดว่าซั่นเนาะ ขวัญไปไสเขานอนอยู่ห้องฉันน่ะนี่เขาสินอนนี่บ่บ่ว่าซั่น
Tvätta händerna.
Kall.
Ja, jag tvättar händerna.
Ja, i kallvatten.
Ja.
Ja.
เบิดเฮือนก็มี แต่อัน
Hej då.
Snart varmt.
น้องขวัญเข้าบ้านเนาะพิน
Hej då.
Ja,
อันนี้ไม่ได้เอาทิ้ง นะ อันนี้เนี่ยจะเอาลงไปไว้ห้องข้างล่าง
hej då.
Hej då pappa.
Hej då.
Hej då hej då
Hej då.
ทำแล้วส่งรูปมาให้ดูด้วยเด้อ Inte släng, måste spara efter den plocka. Kan ha.
Mm.
Men jag ska ta ner i lilla rum imorgon. Jag ska plocka mat också.
Ja, ja.
ไป ร้านก็เมื่อแล้ว งามบาดนี้เขาที่เขาทางสวยงามอลังการไอ้ดูเนย
Hej.
เออตบดากกูนี่นะ
Tjena, bil.
อ๋อแน่ Bilen bakom men han inte stanna här den måste gick lång samma mot uh, Fredrik apartment Fredrik lägenhet
Ja, ja, hej då.
บ่เขาไปเขาเมื่อแล้วข่อยว่าสิปิดกล้องแล้วพี่น้องเขาเมื่อ เขามีรถอยู่ข้างหลังอยู่บ่บ่ว่าซั่น
Uh,
Kallt
kall.
Du tänker det อ๋อยังเนี่ยเพิ่นสิย่างมาเบิ่งหลาน
Okej.
โอเคโอเคยกคอม มันหนาวแล่นเขาขึ้นแล้วฮักน้องขวัญฮักหลายพ่อใหญ่นะ มื้อนี้นั่งกินข้าวแม่น้อยก็ถ่ายเบิ่งนิดหน่อยเนาะบ่ได้ถ่ายหลายเทื่อเราก็พ่อใหญ่เลาก็อยากมีเวลาคุยกับน้องขวัญ ป้าป้าวิ่งมาว่าจะมา bye bye มึง วิ่งเข้าไปแล้วมันหนาว <laughs> โอ้ย jävla kallt มา แกจะวิ่งมา bye bye พวกมึงไง ฉันไปแล้วฉันไม่อยู่ว่าฉัน jävla kallt มาโอเค ฝันดี Hej då ไปแล้วข่อยก็บ่ไหวแล้วพี่น้องลบหาเฮ้ย Under fem ute. Under fem ute. Jag har så hej då dom nu. โอเค Jag ska sova. ไปหาอาบน้ำก่อนค่ะพี่น้องแม่น้อยขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะ คลิปเล็กๆน้อยๆมุมน่ารักน่ารักถ่ายพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะด้วยรักจากใจเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ